สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน และเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป
สำหรับเรื่องนี้จะเป็นภาคต่อจากถังซานภาค ห้าจุดห้า นะครับ จะเป็นเรื่องราวของดาวฟาวหรัน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ถังซานส่งหลานชายสุดที่รักของเขาไปปฏิบัติภารกิจที่ดาวแห่งนี้ ภารกิจจะสำเร็จหรือไม่ โปรดติดตามกันยาวๆเลยนะครับ
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ เมื่อเดินไปที่สวนหลังบ้านเขาก็มาถึงพระราชวังแห่งหนึ่งอย่างง่ายดาย มองเข้าไปข้างในแล้วเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ ในบ้านเสียงหยุน สวมชุดยาวและกำลังยุ่งโย เธอแต่งตัวเรียบง่าย พับแขนเสื้อขึ้นและติดกิ๊บติดผมเอียงเพื่อให้ผมยาวของเธอดูราวกับว่ามันจะหลุดร่วงได้ทุกเมื่อ ภายในพระราชวังแห่งนี้ มีผนังที่ปกคลุมด้วยภาพเขียนม้วนต่างๆ ซึ่งล้วนเป็นภาพเหมือนทั้งภาพเต็มตัวและภาพเฉพาะหน้า ท่านแม่ ท่านกำลังทำอะไรโย หลานเก๋อเดินเข้ามา หยิบภาพวาดจากเซียงหยุนและช่วยเธอแขวนบนผนัง นี่เจ้าหนูน้อย เจ้ากลับมาแล้วงั้นเหรอ เป็นยังไงบ้าง เจ้าได้อะไรมาบ้างหรือไม่ เซียงหยุนถามด้วยรอยยิ้ม เปล่า ข้าไม่ได้อะไรมาเลย มันเป็นการเดินทางที่เสียเปล่าจริงๆ หลานเก๋อโกหกโดยไม่กระพริบตา เซียงหยุนกล่าวว่าเอาละไม่เป็นไรข้าคิดว่าผู้อาวุโสคงจะเลอะเลือนและสับสน และเขาพูดจาไร้สาระตลอดทั้งวัน เขาต้องการอะไรจากเจ็ดไข่มุกศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอ มันผ่านมาหลายปีแล้ว ถ้าพวกมันมีอยู่จริง พวกมันคงถูกคนอื่นเอาไปหมดแล้ว เอาละลูกชาย มาดูภาพวาดเหล่านี้สิ เจ้าชอบอันไหน จากนั้นหลานเก๋อจึงหันไปสนใจภาพวาดบนผนังทั้งสามด้าน แม้ว่าภาพวาดเหล่านี้จะแตกต่างกันแต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นคือภาพวาดทั้งหมดเป็นภาพเด็กสาวที่สวยงาม บางคนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าหรูหรา บางคนแต่งกายเรียบง่าย บางคนอ้วน บางคนผอม แต่ละคนก็มีลักษณะและจุดแข็งเป็นของตัวเอง ท่านแม่ เมื่อไหร่ที่ท่านชอบภาพเหล่านี้ ภาพเหล่านี้เป็นของใคร ข้าว่าท่านแม่สวยกว่าตั้งเยอะหลานเก๋อไม่ลังเลที่จะชมแม่ของเขาเซียงหยุนยิ้มอย่างมีความสุขแต่ก็พูดว่าจริงๆงั้นเหรออย่าเป็นเหมือนพ่อของเจ้าปากชมแม่แต่ก็ยังแอบมองผู้หญิงสวยๆอยู่บ้าง หลานเก๋อพูดอย่างเที่ยงธรรมว่าแน่นอนว่าสิ่งที่ข้าพูดเป็นความจริงข้าได้รับความจริงใจและความเชื่อถือจากท่านมาซึ่งเทียบไม่ได้กับพ่อแน่นอนท่านควรจะเข้มงวดกว่านี้ข้าคิดว่าผู้นำคนสวยจากเมืองแม่น้ำมองพ่อของเราเมื่อคราวที่แล้วนั้นมันแปลกไปเล็กน้อยณเวลานี้หลานเฉียงก็จามออกมาเขาขยี้จมูกตัวเองด้วยความงุนงงและพูดกับตัวเองว่า ใครกำลังนินทาข้าอยู่หรือไม่หรือว่าใครกำลังคิดถึงข้าโย เซียงหยนมองดูลูกชายของเธอด้วยสายตาที่แปลกประหลาดและพูดว่าเจ้าหมายถึงพี่ชุยงั้นเหรอ พี่ชุยงั้นเหรอเขาเป็นผู้หญิงใช่หรือไม่หลานเก๋อเอ่ยด้วยความประหลาดใจ เซียงหยุนพูดอย่างเคอะเขินว่าแต่เธอมักจะคิดว่าเธอเป็นผู้ชาย เหตุผลที่เธอมองพ่อของเจ้าก็เพราะว่าเธอเคยตามจีบข้ามาก่อนดวงตาของหลานเก๋อเบิกกว้างด้วยความตกใจ และพูดขึ้นว่ามีเรื่องแบบนี้ด้วยงั้นเหรอบอกข้าทีว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เซียงหยุนกอกตาไปที่ลูกชายของเธอและพูดว่า อย่าเพิ่งขัดจังหวะอะไรรีบไปดูภาพวาดเหล่านี้เผื่อว่ามีภาพไหนที่เจ้าชอบบ้าง หลานเก๋อไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหันศีรษะไปมองม้วนกระดาษตรงหน้า หลังจากมองดูมันสักพักเขาก็ยักไหล่และพูดว่า พวกเขาก็ดูดีกันหมดไม่มีอะไรเป็นพิเศษคนนี้ก็ดูเจ้าชู้เกินไปแม้ว่าคนนี้จะดูบริสุทธิ์มากแต่ดวงตาของเธอกลับเย่อหยิ่งข้าเดาว่าเธอคงเป็นคนประเภทหญิงยโส และเข้ากับคนอื่นได้ยาก คนนี้ดูอ่อนโยนมากแต่ขาของเธอก็สั้นเกินไป ดูขาของเธอสิขาของเธอไม่ยาวเท่าน่องของข้าด้วยซ้ำ เมื่อฟังการประเมินของหลานเก๋อแล้วเซียงหยุนก็อดไม่ได้ที่จะวาดเส้นสีดำสามเส้นบนหน้าผากของเธอ เจ้าไม่สามารถเลือกมากขนาดนั้นได้เจ้ารู้หรือไม่ว่าทั้งหมดนี้ถูกคัดเลือกมาอย่างพิถีพิถันโดยแม่ของเจ้าจากสาวงามที่ได้รับคำชมจากตระกูลใหญ่และแม้แต่ผู้คนดูสินี่คือผู้หญิงที่มีความสามารถและมีชื่อเสียง หลังจากได้ยินสิ่งที่แม่ของเธอพูดหลานเก๋อก็ตระหนักบางอย่างขึ้นมาทันทีและถามด้วยความไม่แน่ใจว่า ทำไมท่านถึงคัดเลือกสิ่งเหล่านี้ด้วยความระมัดระวัง เซียงหยุนกล่าวว่าแน่นอนว่าข้ากำลังมองหาภรรยาให้กับเจ้าเจ้าไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้วถึงเวลาที่เจ้าจะต้องหาคู่แล้วข้าซึ่งเป็นแม่ของเจ้าเป็นคนใจกว้างเป็นพิเศษหรือไม่เพื่อประโยชน์ของเจ้าข้าไม่ได้ออกไปล่าสัตว์มาเป็นเวลานานแล้ว หลานเก๋อก้าวถอยหลังทีละก้าวแล้วพูดว่าเอาละท่านพูดถูกท่านเป็นคนใจกว้างมากถ้าอย่างนั้นท่านก็เก็บมันไว้เองได้ ขณะที่เขาพูดเขาก็ถอยกลับไปที่ประตูแล้วหันหลังแล้ววิ่งหายไปในพริบตา หยุดอยู่ตรงนั้นนะเจ้าหนู ถึงแม้ว่าเจ้าจะหนีไปได้ แต่เจ้าก็หนีจากพระราชวังนี้ไม่ได้หรอก หลานเก๋อไม่กล้าที่จะอยู่ในพระราชวัง จึงวิ่งออกไปนอกวังอ้อมไปเล็กน้อย และหาร้านอาหารเล็กๆที่จะเข้าไป หลังจากนั่งลงแล้ว เขาก็ยังคงดูหวาดกลัว ที่พ่อพูดเมื่อก่อนเป็นเรื่องจริง แต่ท่านพ่อก็บอกว่าถ้าข้าออกไปหาไข่มุกไร้เทียมทาน เขาจะช่วยปิดกั้นแม่ไม่ใช่เหรอ นี่มันไม่เป็นความจริงเลย ตั้งแต่เขาได้พบกับผู้ชายที่ชื่อฟาหัว แม้แต่การดื่มน้ำเย็นก็กลายมาเป็นปัญหาฟันของเขาไปแล้ว เมื่อคิดถึงฟาหัว หลานเก๋อก็ตัวสั่นทันทีเพราะเขาตระหนักได้ว่ามีปัญหาเกิดขึ้น เขาและฟาหัวจะแบ่งปันความเจ็บปวดร่วมกันแล้วพวกเขาจะแบ่งปันความรู้สึกนี้ด้วยหรือไม่ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เขามักจะรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับตัวเขา และเขาสามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึกพิเศษบางอย่างอยู่เสมอ ดูเหมือนว่าความรู้สึกนั้นมาจากฟาหัว กรณีนี้หากในอนาคตเขามีผู้หญิงที่ชอบจริงๆ เมื่อเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแฟนผู้ชายคนนั้นจะรู้สึกได้และมีความสุขด้วยไหม เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ความกลัวที่ไม่อาจบรรยายได้ ก็แพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเขาทันที หากเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คงจะไม่ใช่ ไม่ ไม่แน่นอน มีเสียงดังเกิดขึ้น หลานเก๋อทุบโต๊ะแล้วลุกขึ้น เรื่องนี้ต้องได้รับการแก้ไขโดยด่วน เมื่อคิดดังนี้ เขาก็ไม่สนใจเรื่องการรับประทานอาหารอีกต่อไป เขาออกจากร้านอาหาร วิ่งตรงไปที่ด้านหลังของพระราชวัง และมาถึงเนินเขาเล็กๆ ด้านหลังพระราชวัง เนินเขานั้นดูแปลกมาก มีหมอกปกคลุมไปทั่วและมีทหารรักษาพระราชวัง คอยเฝ้าอยู่โดยรอบ ในฐานะเจ้าชาย หลานเก๋อย่อมมีการเดินทางที่ราบรื่นเป็นธรรมดา เขาก้าวเข้าสู่เมฆ และดวงตาของเขาก็สดใสขึ้นอย่างกระทันหัน บนเนินเขาไม่มีศาลาหรือหอคอย มีเพียงบ้านฟางเท่านั้น เขาจึงวิ่งขึ้นไปทีละสองก้าว แต่ก่อนจะถึงบ้าน เขาก็อดตะโกนไม่ได้ว่า ผู้อาวุโส ผู้อาวุโสท่านอยู่ไหน ประตูกระท่อมเปิดออกและชายชราก็เดินออกมา ชายชราหลังค่อมเล็กน้อย สวมชุดคลุมผ้าธรรมดาผมและเคราขาว หัวโล้นเล็กน้อยและถือไม้เท้าอยู่ในมือ เขาดูเหมือนชายชราที่ดูอ่อนแอ เจ้ามาทำอะไรที่นี่เจ้าหนู ข้าบอกเจ้าแล้วว่าอย่าคิดจะหลอกข้า ให้มอบน้ำแห่งชีวิตให้เจ้า ชายชราจ้องมองหลานเก๋อด้วยความระมัดระวัง เป็นไปได้อย่างไร ท่านผู้อาวุโสข้าเป็นคนแบบนั้นงั้นเหรอ หลานเก๋อพูดด้วยสีหน้าไม่พอใจ ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ไม่แสดงหน้าใดๆและพยักหน้าโดยไม่รังเลเจ้าก็เป็นคนเช่นนั้นแหละ น้ำแห่งชีวิตเป็นไวน์ชั้นดีที่ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่กลั่นจากองุ่นด้วยตัวเอง ผลิตในปริมาณน้อยมากและเป็นงานอดิเรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาเพื่อความบันเทิงส่วนตัวแต่ตั้งแต่ถูกร้านเก๋อค้นพบเขาก็วิ่งไปดื่มไวน์เป็นครั้งคราวน่าเสียดายที่ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่เองมีความทนทานต่อแอลกอฮอล์ต่ำมากทุกครั้งที่เขาดื่มมากเกินไป ร้านเก๋อจะใช้หลักวิธีเพื่อที่จะหาไวน์มาดื่มดังนั้นเจ้าชายผู้นี้จึงไม่เป็นที่ต้อนรับในสายตาของเขาอีกต่อไป ท่านผู้อาวุโสท่านอย่ามองข้าอย่างนั้นสิหลานเก๋อพูดข้าแค่ป้องกันการโจรกรรมจากไวน์ชั้นดีของข้าผู้อาวุโสกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังเอาละเอาละข้ายอมแพ้แล้วข้ามาที่นี่ไม่ใช่เรื่องไวน์แต่เพื่อถามท่านเรื่องจริงจังเรื่องหนึ่งหลานเก๋อพูดด้วยรอยยิ้มขอโทษ ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่จ้องมองเขาด้วยความสับสนและกล่าวว่า เจ้าลิงน้อยอย่างเจ้าจะทำเรื่องจริงจังอะไร พ่อแม่ก็เหมือนเจ้าและพ่อแม่ของเจ้าไม่เคยจริงจังอะไรและเจ้าจะมาจริงจังกว่าพวกเขาได้ยังไงเจ้าทั้งสามก็ไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่นับตั้งแต่ที่หลานเก๋อบอกหลานเซียงเกี่ยวกับน้ำแห่งชีวิตจักรพรรดิแห่งอาณาจักรอิสรภาพก็มาที่นี่บ่อยมากแต่ทว่าผู้ที่มาบ่อยที่สุดและมีความสามารถในการดื่มที่ดีที่สุดก็คือเซียงหยวนถ้าไม่ใช่เพราะว่าผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ต้องอยู่ในพระราชวังเพื่อปกป้องจักรพรรดิเขาคงอยากจะย้ายออกไปนานแล้วออกไปจากตระกูลที่ไม่ซื่อสัตย์นี้ ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ข้าอยากจะถามท่านว่ามีวิธีใดที่จะปลดคำสาปได้บ้างไหมหลานเก๋อพูดอย่างจริงจัง ดวงตาของผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ขยับและเขายกมือขึ้นทันใดนั้นอากาศที่ใสในตอนแรกก็ดูเหมือนจะเหนียวเหนอะหนะ และธาตุที่อุดมสมบูรณ์ก็ดูเหมือนจะมีวัตถุที่จับต้องได้เพิ่มชั้นของรัศมีสีสันรอบๆกระท่อม หลานเก๋อรู้สึกถึงมันอย่างลึกซึ้งที่สุดในความรู้สึกของเขาพลังอันอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งของธาตุต่างๆห่อหุ้มเขาไว้ชั่วพริบตาต่อมาเขาเข้ามาอยู่ต่อหน้าผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แล้วผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ยังคงดูแก่และอ่อนแอเขาบีบมือของเขาและรู้สึกอย่างเงียบๆสักครู่จากนั้นยกมือขึ้นและใช้พลังงานอ่อนโยนเพื่อที่จะเป่าเขาออกไปหลายสิบเมตร ไปซะเจ้าเด็กเลวพลังและสายเลือดของเจ้ามีพลังมากกว่าคนธรรมดาหลายเท่าและการเคลื่อนไหวของธาตุต่างๆก็สอดประสานกับความมหัศจรรย์ของสวรรค์และโลกไม่มีสัญญาณของคำสาปใดๆเลยเจ้าอย่าคิดที่จะโกงน้ำแห่งชีวิตของข้าเลย ผู้อาวุโส หลานเก๋อต้องการเดินไปข้างหน้าแต่ม่านแสงกั้นเขาไว้ข้างนอกและแม้แต่เสียงของเขาก็ไม่ได้ยินจากข้างใน ข้าดูไม่น่าเชื่อถืองั้นเหรอใบหน้าของหลานเก๋อเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความโกรธแค้น ท่านยังบอกอีกว่าครอบครัวของเราไม่ซื่อสัตย์อีกงั้นเหรอ นี่มันแค่กรณีที่คานด้านบนคดและคานด้านล่างคดเท่านั้น ข้าไม่ควรที่จะทิ้งน้ำแห่งชีวิตไว้ครึ่งหนึ่งให้กับเจ้าเมื่อครั้งที่แล้วเลย ผู้อาวุโส ข้าควรทำอย่างไรดี ข้าจะทำอย่างไรถึงจะเลิกติดต่อกับผู้ชายคนนั้นได้ แล้วข้าจะหนีจากเงื้อมือของแม่ข้าได้อย่างไร ชั่วขณะหนึ่งหลานเก๋ออดไม่ได้ที่จะถอนหายใจขึ้นไปบนฟ้า ใบหน้าของเขามีอาการเจ็บปวดทางด้านฟาหัว เมื่อเดินออกจากประตูฟาหัวหันกลับไปมองป้ายร้านสามชั้นที่อยู่ด้านหลังเขาตัวหนังสือติดไว้ตรงหน้าร้านว่าพระราชวังเฉิงเฉิง ราชวังเฉิงเฉิงกระจายอยู่ทั่วอาณาจักรแห่งกฎ ขายสมบัติตามธรรมชาติทุกชนิด แต่เจ้าของพระราชวังเฉิงเฉิงนั้นลึกลับมาก และไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร ในอาณาจักรแห่งกฎดูเหมือนว่าเขาจะไม่ถูกควบคุมโดยอาณาจักรแห่งกฎ ฟาหัวถือกล่องไม้อันวิจิตรงดงามไว้ในมือและเขาก็จับกล่องนั้นไว้แน่น ฟาหัว ในขณะนี้มีเสียงอันไพเราะดังขึ้น ฟาหัวหันกลับมาได้เห็นหญิงสาวในชุดพระราชสำนักเดินออกมาจากพระราชวังเฉิงเฉิง หญิงสาวคนนี้ดูมีอายุราวๆ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี ผิวขาวและใบหน้าที่สวยงาม ชุดราชสำนักที่ปักลายดอกไม้นั้นช่วยเน้นรูปร่างอันเย้ายวนของเธอได้อย่างสมบูรณ์แบบ คางของเธอยกขึ้นเล็กน้อย มีท่าทีเย็นชาและภูมิใจเล็กน้อย หลังจากเรียกฟ้าหัวแล้วเธอก็เดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว โดยมองไปที่ผู้ควบคุมกฎที่โดดเด่นที่สุดของรุ่นเยาว์แห่งเมืองปัญญาที่อยู่ตรงหน้าเธอ ด้วยสายตาที่ร้อนแรง ที่จริงถ้าเจ้าเต็มใจ ข้าจะไปบอกท่านพ่อก็ได้ หญิงสาวกล่าวอย่างจริงจังทำไมต้องเสียเวลามาเซ็นอะไรแบบนี้ ฟาหัวจ้องมองเธออย่างสงบและส่ายหัวเบาๆพูดขึ้นว่า ข้าจะคืนเงินให้เร็วที่สุด หลังจากนั้นเขาก็พยักหน้าให้กับหญิงสาวแล้วเดินออกไป หญิงสาวมองออกไปทางด้านหลังของเขาและอดไม่ได้ที่จะกระทืบเท้าอย่างเจ้าโช เจ้าคนนี้หยิ่งนักจริงๆ ถ้าเจ้าชอบเขา เจ้าก็ควรเดินเข้าไปในชีวิตของเขา เสียงอันอ่อนโยนดังขึ้นเมื่อหญิงสาวหันศีรษะไป เธอก็เห็นพ่อของเธอในชุดคลุมสีขาว เดินเข้ามาหาเธอโดยที่เธอไม่รู้ตัว หญิงสาวหันกลับไปมองพ่อของเธอและขมวดคิ้ว ข้าจะเข้าไปได้ยังไง เขาเป็นถึงผู้ควบคุมกฎ และเขาก็อาศัยอยู่กับเด็กพิการทุกวัน คนอื่นก็ทำได้ ข้าชอบความใจดีของเขาแต่ในฐานะลูกสาวของท่านและองค์หญิงน้อยของสาขาพระราชวังเฉิงเฉิง แห่งเมืองแห่งกฎ ข้าจะไปที่แบบนั้นได้ยังไง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ